สวัสดีครับ สวัสดีเครือพิมาย นะครับ ข่าวสถานีบ้านผือทีวีนิว ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพวันคันทีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบพร้อมนายสมรวงคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบในซอยแสงชัยซึ่งมีผู้ร้องเรียน ว่าในซอยแสงชัยมีรถจอดทั้งสองฟากฝั่ง สร้างความเดือดร้อนให้กับ ผู้ขับรถสัญจรไปมาด้วยความลำบาก จึงอยาก ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง มาช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมกันในชุมชน บ้านศรีสะอาดอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี การจราจรในซอยแสงชัยเกิดปัญหาเรื่องการจอดรถทุกๆวันกรณีจอดรถทั้งสองฟากฝั่งทำให้การจราจรติดขัดขับรถสัญจรไปมาไม่สะดวกและจะก่อให้เกิด อุบัติเหตุจึงขอวอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ในซอยแสงชัยเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อน ให้ผู้ขับขี่รถสัญจรไปมาในซอยแสงชัย